สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับเจ้าปาเจโรสปอร์ตนะครับคันนี้ไปถึงไหนกันแล้ว ทุกท่านรอชมกันมาตั้งนานนะครับห่างหายไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะ <laughs> ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับที่ที่แล้วหนีแอบไปเที่ยวนะครับไปงานของทททเขานะฮะทททเขาเรียนเชิญไปที่กรุงเทพนะครับท่องเที่ยวไทยนะก็ต้องให้ความร่วมมือเขาเป็นหน่อยนะครับภาครัฐขอมาแล้วก็ต้องจัดให้นะมาเราไปดูกันว่าซ่อมไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ พามพามปลลลลามนี่นะฮะตอนนี้ก็เข้าพ่นสีห้องคงห้องเครื่องห้องสีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็มาอยู่ที่แผนกประกอบนะครับประกอบเครื่องยนต์นะ ช่างสถิตลุยนะครับช่างสถิตตอนนี้โหงานแน่นมากนะครับเอ็กแพนเดอร์ก็อยู่นู่น แล้วก็มีคันนี้อีกนะครับนะแล้วก็ยังมี คันนี้อีก คันนี้ก็จมน้ำมานะครับจมน้ำมาแล้วมีนาวาร่าอีกนะครับแล้วจะมีแคมรี่อีกคันหนึ่งนะครับคันแคมรี่ที่ ทุกท่านอยากดูนะครับพอดีลูกค้าไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกให้ให้ลงคลิปนะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวคันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับพยายามจะให้เสร็จสงกรานต์น่าจะไม่ทัน นะหรือยังไงก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่างานเยอะมากนะครับแล้วตอนนี้ มันแน่นคนเดียวทำคนเดียวนะผมเขาบอกว่าช่างที่อู่ผมน้อยนะครับไม่เยอะไม่เยอะมากแล้วก็ทำคนเดียว นะ คือแต่ละเอียดนะครับใช้เวลาหน่อยแต่ว่าละเอียดยิบเลยไม่ต้องห่วงนะฮะ ตอนนี้ประกอบแผงนมแผง หลังเครื่องเรียบร้อยมลงมลงแบบ เอ บี เอส กองฟอกองฟิวอะไรต่างๆคือตอนนี้ใส่ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ เห็นไหมฮะ เป็นยังไง ดูดีเลยทีเดียวเชียวแหละนัว ภายในยังไม่ได้ ทำอะไรนะครับหนูหนูหนูยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ารอตู้แอร์นะครับตู้แอร์จะเข้ามาวันที่ห้านะครับผมบอกไปเลยว่ายังไงก็ไม่ทันเพราะติด back order นะครับตู้แอร์ทั้งตู้ blower แอร์ทั้งตู้เอ่อ เอ่อคอยเย็นนะครับตู้คอยเย็นนะเครื่องยนต์ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นยังไงฝาวาล์วนี่กิ้งกิ๊บเลยนะฮะฝาวาล์วนี่กิ๊บกิ๊บเลยนะฮะ นะ นี่ เครื่องยนต์ปั๊ม เรียบร้อยสวยงาม ทุกอย่างดูดีเลยนะครับฝาข้อบาร์ก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอไม่รู้แกติดอะไรน่าจะยังไม่ว่างนะครับ แต่เครื่องก็ยกฝาสูบใส่เรียบร้อยนะครับกระดงกระเดื่องวาล์วตั้งวาล์วตั้งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยนะ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ ที่ว่าช้าตอนนั้นก็คือช้าตัวไอ้ ปอก ปอกแกน วาล์วนะครับปอกขาวาล์วนะปอกขาวาล์วไอเสียหนึ่งตัวที่มันแตกนะครับก็เลยรออันนั้นรอโอ้โหเกือบเดือนนะเกือบเดือนตอนนั้นเพิ่งมานะครับมาผมก็เอาก่อนผมไปเที่ยว อาทิตย์ที่แล้วผมก็เอาเข้าไปลงกลึงไปตีปอกอ่อนแล้วก็ยัดปอกใหม่ใส่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ นี่นะฮะประกอบประกอบเรียบร้อยเกียร์เกอร์โอ้ดูดีสวยงามวีบวับวีบวับเลยเลยเลยนะฮะนี่เครื่องยนต์ของเขาคือตัวนี้นะฮะ นี่ เป็นยังไงอัปเดตนะอัปเดตสีพ่นให้เรียบร้อยนะครับยันไปประตูเลยนะครับ ทำให้รอบคันเลยนะ นี่นะฮะเห็นไหม ประตูหน้าทำให้เรียบร้อยนะครับประตูหลังไม่ได้พ่นนะครับ นะแล้วก็ด้านท้าย ด้านท้ายก็ไม่ได้พ่นนะครับ พ่นมีแค่น่าจะเป็นไอตัวแก๊ปเนี่ยฮะนะแค่นั้นเองนะครับ ประตูหน้าพ่นนะครับ พ่นสีใหม่สวยวิบวับเลย ดูความเงาวิบวับวิบวับ ตรงนี้ก็ดูสวยงามเหมือนของเดิมเห็นไหมตรงนี้ข้างนี้ดึงนะ ข้างนี้ดึงเห็นไหมครับหรือบงหรือเบ้าดูดีเลยเห็นไหมครับยังอยู่เหมือนเดิม เราเราเชื่อมเราอาร์คอะไรปกติดีสวยงาม นะ นี่นะฮะข้างนี้เปียกข้างนี้เคาะนะครับข้างนี้ดึงดึงที่ว่ามันพับเข้าไปส่วนข้างนี้เปลี่ยนนะครับข้างนี้เปลี่ยนก็ดูดีเลยเหมือนกันนะฮะเห็นไหม สวยงามนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอ่อก็จะดูสวยงามเห็นไหมเมื่อพ่นสีไปแล้วเมื่อโป๊แต่งไปแล้วเนี่ยมันก็ดูสวยงามนะครับตอนแรกมันคือหลือขลาดอยู่เพิ่นว่า นะ เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วครับเริ่มเป็นรถละเป็นรถละจากตอนแรกบูบี้เข้าไปเลยนะครับบี้ยับบูบี้ไปเลยนะตอนนี้ก็สวยงามนะครับสวยงามยังไม่ได้ประกอบนะครับเดี๋ยว เสร็จหรือคัน Xpander เสร็จนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ารื้อเสร็จละน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายก็จะเอาเครื่องลงนะครับเอาเครื่องลงประกอบเครื่องแล้วก็เอาเครื่องลง เมื่อเอาเครื่องลงเสร็จแล้วเนี่ยก็ ไล่สายโผกสายไฟอะไรต่างแป๊บองแป๊บแอร์ก็เอามาแล้วนะครับแป๊บแอร์ เนี่ยไล่เข้าไปนะครับไล่เข้าไป ใส่แป๊บแอร์ก่อนนะครับ รอตู้แอร์ตู้แอร์ใส่ที่หลังได้เพราะว่ามันมันมันอยู่ภายในครับแต่ว่าแป๊บแอร์ต้องมาก่อนนะเพราะว่าอะไรนะครับเมื่อเรายกเครื่องไปแล้วมันใส่แป๊บแอร์มันใส่ยากนะครับก่อนจะโค้งไปนู่นไปนี่มันแงกเพราะว่าแป๊บแอร์มันโค้งมันตายตัวเลยครับ มันไม่สามารถดิ้นได้ไงมันดัดได้นิดหน่อยนะครับแต่จะยัดเข้าหาท่าอะไรเข้าเนี่ยมันยากมันยากก็เลยต้อง เอ่อใส่แป๊บแอร์ก่อนนะครับแป๊บแอร์มาแล้วเหลือตู้แอร์เนาะคันนี้ วันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดนะ เอ่อ ลูกค้าดูอยู่นะครับเจ้าของรถดูอยู่ต้องขออภัยนะครับในการล่าช้าแต่ว่าเน้นละเอียดยิบเลย <laughs> คือคันนี้นะครับต้องต้องคุยกันนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะคันนี้เป็นเหมาซ่อมนะครับงบไม่เกินน่าจะสองแสนเศษนะครับสองแสนเศษผมก็ลืมละเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่สองแสนนะ สองแสนเศษนะครับสองแสนเศษ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับตัวไหนจำเป็นต้องเปลี่ยนอย่างเครื่องยนต์เนี่ยผมเบิกศูนย์หมดเลยนะเบิกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า สำคัญนะครับสิ่งสำคัญตัวไหนสำคัญเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างตัวไหนพอดึงอย่างอย่าง อย่างเหล็กซุ้มล้อเนี่ยผมก็เห็นไหมอย่างที่ผมบอกผมก็อธิบายอย่างชัดเจนนะผมบอกกันตรงๆเลยว่าตัวนี้ผมจะดึงนะครับดึงก็เป็นค่าแรงไปนะครับดึงออกมามันก็เข้ารูปเห็นไหมครับมันก็เข้ารูปรูปร่างปกติเลยเห็นไหมเมื่อประกอบประกอบไปแล้วทำสีไปแล้วมันก็ดูสวยงามนะครับดูสวยงามปกติเลยไม่ได้แตกต่างนะข้างนี้เปลี่ยนนี่ข้างนี้มันดึงออกมาแล้วช่างเฟรมบอกดึงออกมาแล้วมันไม่ไหวเฮียก็เลยสั่งใหม่นะครับตัวนี้ นะตัวนี้ก็จะเป็นซับนอกซับในซับท่อนกลางแล้วก็มีซับในอีกตัวหนึ่ง นะแล้วก็ตรงนี้มัน มันก็มีเหล็กกล่องอีกนะครับไม่สามารถที่จะเคาะได้นะ นะก็ถือว่าโอ้ เอาเรื่องนะแข็งอยู่นะครับ แข็งทุกยี่ห้อนะครับทุกยี่ห้อก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งของเขานะครับอย่างไททันก็จะเป็นแข็งนี่อย่าง toyota ก็จะเป็นแข็งอีกแบบนึง isuzu ก็แบบนึงมิตซูก็แบบนึงอะไรเงี้ยนะฟอร์ดก็อีกแบบนึงมันก็ มีดีมีแย่ต่างกันไปนะครับไม่ไม่มีไม่มีรถยี่ห้อไหนที่จะดีเลิศประเสริฐศรีทุกยี่ห้อนะครับไม่มีเลิศไม่มีหรอกนะฮะ มันก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลบางคนชอบแบบนี้ก็จะดีว่าดีบางคนไม่ชอบแบบนี้ก็ว่าไม่ดีไปอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็ประมาณนั้นกันแล้วกันนะ นี่นะครับ ตอนนี้แจ้งความคืบหน้าเนาะเทอร์โบเทอร์โบไม่มีปัญหาเครื่องฝาฝาวาล์วดีหน่อยว่าอะไรไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ <laughs> แต่แพงไปแทงแพงไฟหน้าแพงมอเตอร์ฉีดไฟหน้านะครับมอเตอร์ฉีดน้ำฝนน่ะฉีดไฟหน้านะครับไปแพงตู้แอร์นะตัวนั้นก็โอ้โหเฉพาะไฟหน้ามอเตอร์เนี่ยก็ เกือบแสนแล้วนะ นะครับค่าค่าค่าของใหม่นะค่าไฟหน้าเบิกใหม่เนี่ยก็ หกหมื่นกว่าบาทประมาณนี้นะครับหกหมื่นกว่าบาทตอนนี้ว่าเป็นของถอดนะครับเป็นของถอด ก็ถือว่าได้ของดีเลยนะครับบิวไม่ใช่บิวเป็นของถอดใหม่ๆสวยๆสวยๆสดๆนะครับแล้วก็ตู้แอร์นี่เบิกห้างตู้แอร์นี่เบิกห้างตู้แอร์นี่ประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะครับ มอเตอร์นี่ก็สองหมื่นกว่าบาทละนะครับมอเตอร์ไอไอไอตัวฉีดน้ำฝนยื่นไฟหน้าเวลากดมายืดฉีดจุ๊บออกอะไรเงี้ยมันก็แพงนะครับแพง ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แนะนำนะประกันอย่าขาดนะครับบางตัวมันถูกจริงนะครับแต่ว่าบางตัวมันก็แพงอย่างเพราะว่ามันมันเป็นรถอ่าเขาเรียกว่า บางแพงอย่าง บางอย่างถูกบางอย่างแพงนะ อย่างตัวสำคัญอย่างตัวพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆที่เขาของแต่งว่าไฟหน้ามันเป็นโปรเจคเตอร์ไงเป็นซีนอนไงมันก็เลยแพงนะครับถ้าเราไม่ซีเรียสก็เอารุ่นธรรมดา แต่ว่าถ้าเป็นตัวขับสี่อย่างคันนี้มันขับสี่ขับสี่มันไม่มีแน่นอนไฟหน้าธรรมดามันต้องเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ <laughs> นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเป็นซีนอนแล้วมีที่ฉีดไฟหน้าด้วยนะครับอย่างอย่างรุ่นรุ่นธรรมดาขับสองก็มีที่ฉีดไฟหน้าเหมือนกันนะมันก็เป็นตัวท็อปของตัวนั้นนะครับแต่ว่าถ้าตัวนั้นอะไรก็จะถูกหน่อยอย่างตู้แอร์ครับเป็นตัวท็อปเนี่ยมันก็จะมีระบบฮีเตอร์ถ้าเป็นตัวรองไม่มั่นใจนะ น่าจะไม่มีระบบฮีเตอร์มันก็จะถูกลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรมันก็ นะ ตามราคารถตามราคารถบอกกันตรงนี้นะครับว่าตามราคารถ นะถ้าเป็นตัวท็อปอะไรมันก็แพงถ้าเป็นตัวรองท็อปอะไรมันก็ถูกเพราะว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยระบบต่างๆมันก็น้อยลงนะมันก็ถูกกว่า ใช่ไหมนะครับคิดตามผมนะถูกต้องไหมนะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะ ขั้นหลังจากนี้นะครับก็คือว่ายกเครื่องอะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะ เอ่อแล้วก็เดี๋ยว run start ยกเครื่องเสร็จวายสายช่างสถิตก็น่าจะใช้เวลาค่าอะไหล่มานะ แต่ว่ายังไงก็ต้องรออยู่ดีเพราะว่าต้องรอไอ้ตู้แอร์เพราะต้องวายสายทีเดียวให้มันจบนะครับรอตู้แอร์มามันก็ต้องวายไปข้างในตู้แอร์อีกไง นะเขาจะทำให้มันติดมันก็ติดได้เลยแต่ว่ามันต้องทำงานหลายขั้นตอนไงครับหลาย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 อย่าง ก็เลยไม่เอานะครับผมแนะนำว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่านะสรุปว่าเดี๋ยวยกเครื่องขึ้นนะครับอาทิตย์นี้ได้เห็นแน่นอนนะครับสองสามวันวันนี้วันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าก็ ยี่สิบเก้ามีนาคม นะครับยี่สิบเก้ามีนาคมก็ประมาณไม่เกินสามสิบเอ็ดนะครับได้ยกเครื่องลงแน่นอนนะครับยกเครื่องลงแล้วก็วายสายภายในห้องเครื่องเนี่ยจบนะครับภายในห้องเครื่องจบแต่ว่าภายในเก๋งนี่ยังรอต้องรอยกคอนโซลใส่ไม่ได้ต้องรอเออเขาเรียกอะไรล่ะ รอตู้แอร์นะครับรอตู้แอร์ คันนี้เป็นเหมาซ่อมนะครับเป็นเหมาซ่อมประกันปิดจบเหมาซ่อมอยู่ที่ สองแสน นิดๆนะหักภาษีแล้วก็เหลืออยู่ สองแสน นิดๆไม่เยอะมากไม่เยอะมาก ก็ถือว่า พอไหวนะครับกำไรพอมีนะครับผมบอกกันตรงๆนะถ้าทำไม่มีกำไรผมก็ไม่ทำนะเปิดธุรกิจมาคุณทำไม่ใช่ไม่ใช่งานการกุศลเนาะเราทำผมผมก็ตรงๆนะผมทำอู่ซ่อมรถเนี่ยผมก็ต้องหวังผลกำไรอยู่แล้วนะครับเราบางอย่างมันต้องมีกำไรนะครับมีกำไรแต่ว่าจะมากจะน้อยก็ตามเหตุสมเหตุสมผลก็แล้วกันนะครับอย่างคันนี้มันปิ่มปิ่มมันปิ่มปิ่มผมก็ต้องอ่ามา save นะครับ มา save cost มาจัดดูว่าตัวไหนมันพอใช้ของถอดได้ตัวไหนมันพอใช้ของไต้หวันได้ตัวไหนจำเป็นต้องเบิกห้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องจัดหามาเพื่อ ให้มัน match กันแล้วก็ใช้งานได้ปกติและอยู่ในการรับประกันของอู่ด้วยนะครับ แล้วก็ผมต้องมีกำไรนะผมต้องมีกำไรบอกกันอย่างนี้นะครับอธิบายกันอย่างนี้เลยนะบอกกันตรงๆเลยนะครับก็ทำไม่มีกำไรผมจะทำทำไมนะครับไม่มีธุรกิจไหนหรอกที่ไม่ไม่หวังผลกำไรนะครับมันไม่มีใครมาบอกเหมือนผมหรอกว่าจะกำไรอยากได้กำไรนู่นมันไม่มีใครบอกหรอกครับแต่ว่า ต้องมีกำไรนะครับถ้าไม่มีกำไรผมจะทำทำไมนะครับผมก็เจ๊งสิครับใช่ไหม <laughs> ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้สั้นๆไม่ยาวนะครับมาอัปเดตนะครับให้เจ้าของรถให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปกันแล้วกันนะครับกับเจ้า Pajero Sport อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย